ขนข้าวขึ้นลานแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ก่อนสิสี พิธีกรรมหนึ่งของทางอีสานจังหวัดยายธรนี่สิเฮ็ดทุกปีค่ะพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าพิธีปลงข้าว ก่อนจะนวดข้าวนะคะพี่น้องเพิ่นจะปลงข้าวก่อนเด้ขึ้นมาใส่ลานเรียบร้อยแบบนั้นลางเฮียนเพิ่นก็เฮ็ดลางเฮียนก็บ่เฮ็ดแต่ว่ายายธรน่ะทำทุกปีบ้านยายธรทำทุกปีค่ะแต่ยังถือฮีตวัฒนธรรมอีสานเก่าเฮาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งพิธีกรรมนี้พ่อใหญ่ยายธรเราสิเป็นคนเฮ็ดกับพี่น้องค่ะไปฟังเราเลยค่ะว่าเราเฮ็ดแบบใดค่ะคันแม่นตะกี้ตะกอนเนาะพี่น้องเทเอาขี้ควายมาทาลานเฮ็ดลานซุมื้อเลยละสำบายหลายค่ะพี่น้องเอาด่างเขียวโลดอืมพิธีปลงบะเข่าปลงเข่านี่เพิ่นเอิ้นว่าขอขมาแม่โพธิ์ศพตัวพี่น้องขอขมาสิสีสิฟาดเด้อจังซี่น่ะพี่น้องคือขอขมาเพิ่นเป็นพิธีกรรมที่เฮ็ดมาทุกๆปีผู้เฒ่าพาเฮ็ดมาก็เฮ็ดค่ะพี่น้องไปฟังพ่อใหญ่ยายธรแล้วค่ะพี่น้องว่าเราสิพาว่าจังไดค่ะ
ตุสัพเพกาเมสุโรเปจะสิริสิขารเตทันตาริเกวิมาเนติเตระเทจคาเม จรุปนากเนเควัตุมิเขเตภมมาจยันตุเทวาชรถาราวิสเมยะคาคณปนาคาติกันตาสันติเกยังมุนิวจนังสาตุเมสุนันตุธัมมสวนกโรอยันตา ธัมมสวนกโรอยมทันตาธัมมสวนกโรอยมทันตาสาธุเด้อบัดนี้ ข้าพเจ้า นายประธานบุญมีพร้อมนางธนาธรบุญมี หรือว่า เมื่อนี้ได้แต่งขันห้าให้มาปงมาคารวะต่อ แม่โคศกเมื่อนี้ลูกก็ ท่อนล้านแล้วก็สิได้นวดได้ เก็บเกี่ยวแม่ขึ้นไปไว้ยังเล่าพุ่นละ การกระทำอันใดการช่วงเก็บเกี่ยวได้เหยียบได้ย่ำหรือว่าหลงถิ่นหลงยังอยู่พุ่นกะแย่เป็นบาปเป็นกรรมเด้อเอิ้นคืนมาคืนเล่าอยู่ไสก็ได้เอาวันนี้สาธุ วันนี้ในหนวดสอดบาทหนึ่งให้พูนให้อ้างล้นเราล้นซื้อเด้อ ออกไปสองเอิ้นหมู่เอิ้นพวกลนอยู่ตรงอยู่หน้าก็ขึ้นมาพี่ละมาให้ขึ้นหน้า ออกไปสามอ่าคุณเขาคุณแม่ให้ลูกให้หลานได้กินทั่วลูกทั่วหลานพุ่นละ อ่าเอาเป็นบาปเป็นกรรม เดี๋ยวนี้ให้มันช่วงกัน
สิ่งที่เป็นเป็นค่ายเพิ่นพี่น้องเวลาปลงข้าวนี่พี่น้องก็สิมี ดอกไม้ธูปเทียนขันห้าแล้วก็ไข่ต้มข้าวต้มโคน ข้าวต้มโคนมัดหนึ่งแล้วก็ อันมีคูนมียอค่ะพี่น้องนี่น่ะเพิ่นพ่อเนี่ยเพิ่นก็มีคำเว้าฟาดไปสามบาทเนาะเพิ่นก็มีคำเว้าของเพิ่นไปได้ยินชัดบ่ค่ะพี่น้องว่างหันก็ได้ นี่ล่ะพ่อใหญ่ทอดเราก็เอาค่ายเราอะยัดใส่ในฟอนข้าวที่ตีข้าวออกว่างหันนะคะพี่น้องแล้วก็เอา คูนเอาย่อนี่เน็บที่จริงต้องมีเกล็ดลินนำโอ้พี่น้องนำหาเกล็ดลินบ่ทันนึงวะเดี๋ยวเราสิไปหาเกล็ดลินบัดนี้อันชาติเหล่าพุ่นละ บัดที่นี่เราก็สิเอาไม้เสียบ ปักขึ้นสีเกเด้ไว้จังซี่นะพี่น้องเออผู้เดียวเดียวแม่นโอ้เพิ่นปงค่ะเพิ่นปงเขาแล้วตอนนี้เออสีได้จังซี่นะคะพี่น้องถือหีดกันมาเฮ็ดมาเอามาสู่พี่น้องเบิ่งพ่อข่าวๆง่ายๆเด้อค่ะเด้อพิธีกรรมของทางอีสานอุดรบ้านยายธรนี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่ล่ะเฮ็ดทุกปีคารวะบูชาคารวะแม่โพธิ์ศพแม่ธรณีแม่คงคาต่างๆที่เฮ็ดให้ได้มีมือนี้มือได้เก็บเกี่ยวผลผลิตจังซี่นะคะพี่น้องเอาขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปค่ะหลังจากนี้ก็สิเป็นกันสี